สร้อยคอมุกน้ำจืดนะคะ สร้อยคอสองเส้นนี้เป็น สร้อยคอ handmade ทั้งสองเส้นเลยค่ะ ตัวสายทำจากคริสตัลสีดำ4 มิล ตัว ระหว่าง layer ที่ไล่ระดับทำจากมุกน้ำจืดค่ะ เป็นมุกน้ำจืดไซส์8 มิลกับ6 มิล สีเทาเงินนะคะ มุกน้ำจืดนำเข้ามาจากเมืองจีน ตัวดอกไม้เป็นเปลือกหอยมุกค่ะ เราเอามาดัดเป็น2ชั้นนะคะ เขาเรียกว่าการดัด อันนี้เป็น1ชั้นค่ะ ตัวเกสรเป็นมุก6 มิลสีเทาเงิน เป็นมุกน้ำจืดนะคะ มุกน้ำจืดจะนำเข้ามาจากเมืองจีน เป็นมุกเลี้ยง ให้สีมันก็เลยออกเป็นสีเทาเงินนะคะ แต่ตัวสายเราใช้คริสตัล คริสตัลก็มาจากเมืองจีนด้วยนะคะ เป็นคริสตัล4 มิลค่ะ มุกน้ำจืดเป็นมุกนำเข้ามา ทีมงานร้านน้องหินเอามาออกแบบเป็นสร้อยคอ handmade นะคะ สร้อยคอนี้จะไล่ระดับเป็น layer 3ชั้นนะคะ เวลาใส่ไปมันก็จะออกเป็น3ชั้นไล่ระดับ แต่ตัวเปลือกหอยนี่ก็คือเป็นเปลือกหอยมุกแท้นะคะ สนใจก็ทักเข้ามาในร้านน้องหินได้ค่ะ หรือทักไปในเพจร้านน้องหินก็ได้นะคะ สนใจทักมา